โอ้จะฮาโลวีนแล้วหนูอยากได้ตะเกียงฟักทองอ่ะดูมันสวย
จะได้ตะเกียงฟักทองเหรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ทำให้ โอ้ยได้แล้วครับนี่ฟักทองของเรา มันไม่เหมือนของต่างชาตินะทุกคนของต่างชาติจะเป็นสีเหลืองๆใหญ่ใช่ปะของไทยมันก็จะเล็กๆน่ารักแบบนี้ผมไม่เคยแกะสลักนี้มาก่อนเลยนะเดี๋ยวมาลองดูว่ามันจะแกะได้หรือเปล่าเริ่มกันเลยอันดับแรกผมก็จะเจาะข้างบนนี้นะครับแล้วก็เอาไส้ข้างในเนี่ยออกให้หมดเลย คำเตือนนะครับน้องๆหนูๆห้ามทำตามนะ
ทำอะไรหรอ
ทำอะไรก็นี่ไงทำอยู่นี่ไงเฮ้ยอะไรเนี่ย
ทำอะไรบริการ
ไปแอบแต่งอะไรตอนไหนเนี่ย
ก็ทำไมฮาโลวีนแล้วทำอะไรเนี่ย
ก็นี่ไง ก็เห็นบอกอยากได้มันจะก็ทำให้อยู่เนี่ยแล้วไม่แอบดูทำไม
แกะสลักฟักทอง
ใช่เพิ่งแกะไส้เดี๋ยวดูต่อไปพี่ก็จะแกะสลักตรงนี้ให้เป็นรูปตาแล้วก็รูปปากแบบปีศาจน่ากลัว
สามเหลี่ยม
ว้าวทุกคนเป็นไง เฮ้ยวาดสวยไหมครับถ้าแกะออกมามันคงจะสวยมากกว่านี้แน่เลยมันจะดูน่ารักกับน่ากลัวครับเนี่ยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทำครั้งแรกเลยนะเนี่ย โหส่วนปากได้แล้วครับทุกคนหลุดมันเป็นแบบนี้เลยดูสิแต่ว่าต้องเก็บงานอีกสักนิดหนึ่งนะครับทำตั้งแต่บ่ายตอนนี้เย็นแล้ววันนี้5 โมงจะ6 โมงแล้วครับเนี่ยเสร็จแล้วครับผมตะเกียงฟักทองเป็นยังไงทำครั้งแรกสวยไหมถ้ามันจะเป็นตะเกียงฟักทองได้มันก็ต้องมีไฟอยู่ข้างในนี่ไฟ เอ้ยไม่แย่นะดูสิเฮ้ยเหมือนต่างที่ต่างชาติเขาทำอ่ะดูสิเอาไปให้เมลี่ดีกว่าเมลี่ต้องชอบแน่ๆเลย
พี่โอหนูแต่งสวยไหมดูตั้งใจแต่งมากธีมฮาโลวีน
โอ้ยอันนี้สวยกว่าเป็นไง
เฮ้ยได้แล้
เฮ้ยนี่เมลี่อยากได้ทำเพื่อเมลี่เลยนะเนี่ย
ว นี่ตั้งใจจะมาตกแต่งตรงนี้เลย เพื่อเหมยลี่เลยนะเนี่ย
นี่ดูสิเมลี่ดู
สวยอ่ะ
เนี่ยสวยมากเลย
สวยอ่ะ
เนี่ยตั้งใจทำตั้งนาน
เดี๋ยวนะ ทำนานไหม
ทำนานมากใช่เฮ้ย
จริงเหรอ เอ้า
เมลี่
ไม่ได้ตั้งใจ เหมยลี่ ทำไมทำอย่างนั้น
เฮ้ยเดี๋ยว
ทำไมทำอย่างนั้นอุ้ย
พี่ตั้งใจทำตั้งนาน
โอ้ยค่ะ ไม่เป็นไรนะ